ดีค่ะพี่น้อง วันนี้เช้าวันนี้เย็นนะพี่น้องนะ ลมเย็นแล้วก็หนาว ดูหมอกเลยนะ บนเขาอะมีหมอก ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าเนาะ 6 โมงกว่านิดๆ นะคะ แต่ก็ยังนึ่งข้าวยังไม่เสร็จเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งข้าวยังบ่แล้วเลย มาเบิ่งเฝ้าหม้อข้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาเฝ้าหม้อข้าวนำสาวแตเด้อ ยังบ่แล้วเลยนึ่งข้าว ตื่นสายมื้อนี้ เมื่อย เมื่อวานนี้พ่นยาเลยตื่นสาย ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เพราะบางทีขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่าน สาวแตเลิกงานมาบางทีก็ค่ำเนาะ ทำนู่นทำนี่เสร็จก็ไม่ได้เข้าไปชมเพื่อนๆ ไลฟ์สดเนาะ แต่สาวแตจะพยายามย้อนหลังเด้อค่ะ แต่ก็ไปนั่นแหละค่ะ ย้อนหลังให้ค่ะ คืออย่างว่าแหละ ตอนนี้ทำงาน ตื่นมาก็วนแต่ในงาน ค่ำมาก็มืดแล้ว เมื่อวานนี้ก็แฟนเลิกตั้งทุ่มหนึ่ง ให้น้ำเนาะ ให้น้ำทุเรียน นี่แหละ แต่ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปหาเพื่อนๆ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เอ้ย ก็หาสิขึ้นอายพี่น้องค่ะ ยังไงก็เข้าไปเด้อค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ไปช้าไปเร็วอย่าว่ากันนะคะ ก็สาวแตก็อย่างนี้แหละ นึ่งข้าวก็จะเสร็จตอนเย็นก็ได้ แล้วก็เตรียมกับข้าว เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดตอนเย็นเพื่อเช้าเลยได้ สาวแตเฮ็ดได้ เพราะว่าตอนเช้าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดหลาย คืออย่างมื้อนี้นึ่งข้าวก็ยังบ่สุกเนาะค่ะเนาะ จะ 7 โมงอยู่แล้ว นึ่งข้าวยังบ่สุกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลม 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 ลมแฮง ตะเว็นจะขึ้นทางพุ้นแล้วพี่น้อง กำลังจะโผล่เนาะ ตะเว็นกำลังจะโผล่ รดน้ำทุเรียนแหละเด้อพี่น้อง แต่เช้ามืดเลยมื้อนี้ <coughs> ทุเรียนน้อย 3 มื้อให้เทื่อ ให้น้ำแต่เช้าเลย มื้อนี้ลมแฮงมาก สวยข้าวแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งซ้ำ บ่มีคนถือกล้องให้ ฮ้อนๆ ตวดๆ เลย จักสิกินกับหยัง เนี่ย ปลาแห้ง อ่ะ เบิดแล้วปลาแห้งก็ได้ แกงหน่อไม้เก่านี่ละ อุ่นก่อนเด้อจ้ะ อุ่นแกงหน่อไม้ค่ะ กินข้าวโรงงานเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ เวลามันไม่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นมานี่ มัวแต่เรื่องกิน เรื่องทำงานเนาะ ด้านหลังครัวนะคะ ไม่ได้ล้างถ้วยล้างชามเลย ถ้วยชามก็จะให้ลูกสาวล้าง ตรงนี้ ก๊อกน้ำเพิ่นก๊อกนะ ไว้ตรงต้นทุเรียนเลย มาเบิ่งเอ็นผักกาดเด้อค่ะพี่น้อง หว่านไว้นี่ นี่ หว่านผักกาดกำลังใหญ่เนาะ ได้เก็บกินอยู่นี่แหละ สองสามต้น สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ สาวแตสิไปกินข้าวโรงงานก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ